เอาละขอสวัสดีเหล่าเทรนเนอร์ทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ผม Star Zea Channal แล้ววันนี้ผมก็จะมาเล่นเกม Minecraft Pokemon หรือ Minecraft SERP กันเป็น part ที่ น่าจะ 20 แล้วหรือเปล่านะ หรือว่า 19อะน่าจะ 20 ใช่ไหมถ้าไม่ผิด part นี้ ซึ่งตอนแรกผมว่า part เนี้ย ผมจะมา ทำ ไอ้นี่เว้ยตอนแรกผมว่าผมจะมาทำ spawn Enderman ใช่ไหมจะมาทำฟาร์ม Enderman ใช่ไหมแต่ว่าพอไปคิดไปคิดมานะ ผมยังจำวิธีทำไม่ได้เลย ผมเลยบอกว่างั้น ค่อยทำแล้วกันนะ ใช่ เพราะผมยังจำวิธีทำไม่ได้เลย นั่นแหละ คือผมอุตส่าห์ไปฟาร์มหินมาเว้ยดูดิ คือของที่จะต้องใช้ทั้งหมดนะ ก็จะมี ก็ดูแล้วกันนะ ก็ประมาณนี้แหละนะ ของที่ใช้ทั้งหมดเนี่ย เอ๊ะทำไมหินมีแค่นี้วะ หินครึ่งบล็อกนี่มาไงวะ ไม่ อันนี้ไม่เกี่ยว นี่ไม่เกี่ยว ออกไป อ่ะ ของที่ใช้ทั้งหมดก็จะมีประมาณนี้นะ แป๊บนึงนะ ขอเก็บของแป๊บนึง คือของมันไม่เต็ม shulker box เว้ย ถ้าเอาใส่กล่องนี้ก็เต็มแหละ แต่ว่าแบบ ไม่รู้ดิ ผมอยากใส่กับ shulker box เนี่ย สิ่งที่ใช้ครับก็จะมี บล็อกหินนะครับนะ บล็อกหินก็ประมาณ กี่บล็อกวะ ประมาณ9ใช่ไหม แถวนี้คือ9 9 2 18 ก็ใช้วัน 18 กองนะ ก็64 18 กองอะเอาไว้เผื่ออะไรก็ได้ แล้วก็ slab 9อัน กล่อง2อัน บล็อกน้ำ ไอ้นี่น้ำนี่ไม่เกี่ยวแล้ว ไอ้น้ำนี่ไม่เกี่ยว แล้วก็ trapdoor อันนี้เขียนว่าจำไม่ได้เหมือนกัน แล้วก็รถรางนะ ender pearl แล้วแต่ดวง คือมันต้องเอามาไว้ spawn ไอ้ ตัวม่วงๆกลมๆอ่ะ แล้วก็ anvil เอาไว้ตั้งชื่อให้กับ name tag เพื่อเอาไว้ตั้งชื่อตัวม่วงๆกลมเมื่อกี้แหละ แล้วก็นี่ hopper เอาไว้เก็บของ รถรางรถไฟก็เอาไว้เก็บไอ้ตัวนั่นแหละ ซึ่งผมยังไม่ทำใน part นี้เนี่ย เพราะผมยังจำวิธีทำไม่ได้เลย ผมต้องไปดูมาใหม่ ใช่ ซึ่งผมก็ไปดู ผมก็ก๊อปเข้ามาแหละ เพราะผมไม่รู้ไงว่าต้องทำไงเนาะ มา เดี๋ยว part หน้านะ เดี๋ยวเข้ามาทำ ใช่ part หน้า เดี๋ยว part นี้เราไปหา elytra กันต่อดีกว่า ผมต้องได้ปีกเว้ย ผมไม่ยอมนะผมไม่ได้ปีก ใช่ เลยไปตามหาปีกกันต่อ ซึ่ง ผมไป enchant pickaxe มาใหม่ด้วย เพราะอันเก่ามันแตก ผมขุดจนแตก ขุดหินจนเพลินอ่ะ จนมันแตกอ่ะ ผมเลยไป enchant เป็น pickaxe Unbreaking 3 แล้วก็ Efficiency เนี่ย Efficiency 4 ทำให้มันขุดเร็วมาก ขุดหินโคตรสะใจ ก็ดาบนี้ก็เหมือนเดิมนะครับ ดาบ looting ใช่ อันนี้ก็ดาบเพชรเอามา แล้วก็ผมไป enchant ให้มันติดไฟนะเว้ยดาบเพชรเนี่ย ก็ จะได้ตีในแมวแล้วมันจะได้แบบ วับไปวับมาเงี้ย เนี่ยเห็นไหมเห็นไหม <laughs> แกแตะต้องตัวฉันไม่ได้หรอก เฮ้ย drop ด้วย เยี่ยม ปตีเล่นเฉยๆแต่มัน drop อ่ะ ดีเหมือนกัน Let's go ครับ เดี๋ยวเราจะไปที่ End City ไป เราจะไปเริ่มต้นกันที่เดิม เขาให้เราเดินมาจากทางนู้นใช่ไหมเดี๋ยวเราเดินตรงไปเรื่อยๆเลย Let's go ครับทุกผู้ชม ตรงนี้คือที่เราสำรวจใน part ที่แล้วนะครับท่านผู้ชม เดี๋ยว part นี้เราก็จะเดินตรงไปเรื่อยๆแหละไปสำรวจต่อ ใช่ แล้วก็ผมก็เอา mod ตัดไม้ออกมาเรียบร้อยแล้วนะ เพราะว่ารู้สึกว่ามันไม่ค่อยมีประโยชน์เท่าไหร่อ่ะ อย่างแรกเลยนะเว้ย เวลาตัดไม้มันก็ เอาจริงมันไม่ได้ลำบากขนาดนั้น แล้วก็อย่างหนึ่งก็คือ เวลาจะขุดแร่เนี่ย มันใช้ fortune ไม่ได้เว้ย ผมก็เลยไปเอาออก แล้วผมก็เลยเอาไอ้ pickaxe เพชร fortune เนี่ย ขุดเพชรไม่กี่กองอะขุดเพชรไม่กี่ที่อ่ะ ได้เกือบ20อันอะ fortune โคตรดีเลยเว้ย fortune 2หรือ fortune 3อะดูแป๊บนึงนะ อันนี้แค่ fortune 3นะ ถ้าเป็น fortune 3 fortune 4เป็นไง เพราะตอนนี้เราใช้ fortune 2อยู่นะครับ part นี้ แล้วตรงนี้ผมเอาไว้ฟาร์ม Enderman Ender Pearl แหละ ผมก็แบบ นั่งจ้องหน้าทีตัวเอาดาบไล่ฟันทีตัว ทำไมทีนี้มันเกิดวะ คือก่อนหน้านี้เว้ย ก่อนตอนผมหาของมาทำเนี่ย ไม่เกิดเลยอ่ะ ไม่ยอมเกิดเลยสักตัว มา ด้วยความเกลียดเดินนะ เพราะฉะนั้น let's go ฟิวปุ้ง โอเค คือมันขี้เกียจต่อบล็อกไงเข้าใจไหม ท่านผู้ชมต้องเข้าใจผมนะครับนะ ว่าการเล่น Minecraft เอ้ย ติดแล้วมะ อะไรวะ ฮะ มันคิดติดอะไรมุกเก้นเหรอ อ๋อ ไม่ทำไมตรงนั้นสว่าง น่าจะบั๊ก แบบ แสงของท็อตมันอยู่ตรงนั้นอยู่อะแต่ว่าเราไป Ender Pearl มาแล้ว แสงของท็อตเลยแบบแยกออกมาสองที่ เฮ้ย ทำไมมันนั้นมันชมพูแปลกวะ ฮะ นี่นะ เราเดินวนเหรอ ไม่น่าใช่มั้ง เฮ้ย ทำไมเราเจอวะ เฮ้ย อะไรวะน่ะ ฮะ งงว่ะ มันอะไรวะเนี่ย ดิเอ็งก็เกิดทุกที่จริงๆเลย ไม่คิดว่าโอ้โห อะไรวะเนี่ย เฮ้ยโปเกมอนเซ็นเตอร์ เกิดใน The End อะไรวะเนี่ย คาดไม่ถึงจริงๆ แล้วมันจะเกิดในนรกหรือเปล่าวะ คงไม่เกิดใช่ไหมในนรกอะ อะไรวะเนี่ย เฮ้ยพี่ คือ เป็น NPC ธรรมดาไม่อยากใช่ไหม อยากมาเป็น Enderman โอ้โห แล้วมีคนอยู่ซะด้วย อยู่มาได้ไงวะเนี่ย พวกพี่ครับ อยู่มาได้ไงเนี่ย โอ้โห อยู่มาได้ไงวะเนี่ย เฮ้ย แล้วคือ ถ้าพวกพี่แกนอนจะเป็นไงวะ คงไม่ระเบิดหรือเปล่าวะ ถ้าพวกพี่แกนอนผมบอกเลย ที่นี่จะกลายเป็นดงระเบิดอะ ไงครับคุณจอย ก็คงอยู่กันได้นะครับนะ เฮ้ย ผมต้องปักหมุดไว้ไหม ว่าแบบ งงเลยอ่ะ <laughs> คือมันมาได้ไงอ่ะ โอ้โหคาดไม่ถึงจริงๆ อ่ะขอเหล็กหน่อยกันนะ ใช่ไหนก็มาแล้วอนุญาตนะครับมา ขออนุญาตเหล็กไปแล้วกันนะครับนะ จะมาเกิดในนี้ได้ไงวะเนี่ย โคตรงง คือมันเป็นไปไม่ได้อะคือ add-on มันโหดจังวะ <laughs> คาดไม่คิดคาดไม่ถึงจริงๆว่ามันจะเกิดตรงนี้ แล้วก็ผมไปดูมาด้วยนะ ไอเรือเนี่ยมันสามารถเกิดในเกาะได้นะคุณผู้ชมใช่มันเกิดในเกาะได้อยู่แล้ว แค่ว่าคุณจะดวงดีเจอหรือเปล่านั่นแหละ part ที่แล้วเราดวงสวยนะเราเจอแต่ปราสาท ซึ่งเป็นปราสาทโล่งๆกล่องยังไม่มีเลย คือแบบผมเพิ่งไปดูเขาเล่น Minecraft เอาชีวิตรอดที่แบบ จาก The End ไปโลกปกติท่านผู้ชมก็ได้รู้นะว่าใครทำก็น่ามีคนเดียว อะไรวะเนี่ย <laughs> ใช่ผมไม่ดูมาซึ่งแบบเขาไปใช่ไหมอย่างนั้นก็เจอของเว้ยแต่แบบผมไม่เจออะไรเลย ผมไม่เจอกล่องด้วยซ้ำ โคตรงงอ่ะ อ่ะมาได้เวลาวิ่งหากันต่อแล้วก็ไอ้นั่นอ่ะเอาไงกับมันดีวะ <laughs> ไอ้ประตูวาร์ปอ่ะผมมันไม่น่าใช่ที่ผมมานะอยู่ตรงนู้นใช่ไหม มันไม่น่าใช่อ่ะน่าจะคนละอันแหละ แต่มันมีสองอันเหรอ ผมว่าไม่ได้มีแค่เดียวนะ มันเป็นไปได้ที่ไม่มีสองอันน่ะ ผมว่ามันเป็นไปไม่ได้ เอ๊ะหรือว่าได้วะ ที่เราเกิดมา เอ๊ะลืมว่ะตรงที่เราเกิดอ่ะมันมีไอ้นั่นหรือเปล่าวะ มันมีที่วาร์ปหรือเปล่าถ้าไม่มีก็แสดงว่าไอเนี่ยถูกต้องแล้วเว้ย แต่ถ้ามันมีทำไมมันไม่มีสองอัน คิดมากปวดหัวครับเอาเป็นว่า เร่ง speed เหมือนเดิมนะอย่าไปคิดมากเลยให้มันปวดหัวเล่นๆนะใช่ เยี่ยม เยี่ยมไปเลย อีกแล้วอันนี้เป็นอะไรเป็นยิมซะด้วยโอ้โหไม่ไปก็ไม่ได้แล้ว ทำไม part ที่แล้วไม่เจอวะ part นี้มาแบบเหมือนแบบ เห็นว่าแบบไม่เคยเจอเลยใช่ไหมงั้นเอานี่ไป เอาหมู่บ้านวิลเลเจอร์พร้อมกับ PC ไปเลยเผื่อแบบอยาก battle โปเกมอนใน The End เอ้ยคิดง่ายๆดีเว้ยอย่างน้อยก็เป็นยิมเว้ยมันอาจจะมีของดีก็ได้ มา Enderman ความขี้เกียจครอบงำเฮ้ยบ๊อบหนี เอาฟันไม่ติดกดตีไม่โดน แล้วเอ็งก็คือผิวซะเลยนะ วับผิววับผิว เอาหาย เอา ตกโลกไปแล้ว เอาอยู่ดีก็หายเฉยงงไปเลยครับท่านผู้ชม เฮ้ยอยู่เฉยดิจะฟันไม่โดน ปึ๊บ RK ตัวนู้น โอ้ยโดนตี ตีไม่เข้าหรอก พี่มันหนา นี่ไง ทีเดียว drop เลย โอ้ยดวงดีว่ะ นำนำนำ ดวงดีดวงดีดวงดีจริงๆ สงสัยช่วงนี้ดวงดีพิเศษนะ หรือเปล่า มัน drop 2รอบติดเลยอะตีตัวเดียวด้วยนะ ไม่ได้ใช้ looting ด้วย ดาบติดไฟธรรมดาเนี่ย สงสัยดวงมาแล้ว ใช่ แต่ถ้าดวงมากว่านี้คือ ผมควรจะเจอ สิ่งที่เรียกว่า ship หรือเรือ จะได้มีอะไรท่านสักที เฮ้ย เพราะว่าไอเนี่ย มันสู้ทีหนึ่ง มันได้แบบไม่กี่บาทเองเว้ย มันได้แค่พันกว่าๆเอง ซึ่งมันขึ้นช้ามาก เอาไปแลกก็คือไม่ทันใจอ่ะ ไป ยิ้มอะไรเอ่ย โอ้โห เป็นฟาร์มที่สุดยอดมากครับ เฮ้ย มันนั่นอีก ต้องขึ้นทางไหนเนี่ย ทางเนี้ย มา โอ้โห แล้วแบบ ยิมอะไร โอ้ย ยิมน้ำอีกแล้ว ทำไมจะยิมน้ำวะ ผมไม่สู้นะ ยิมน้ำ ผมเครียดสู้ ถึงแม้ว่าผมจะมีโปเกมอนน้ำอย่าง ไอเนี่ย ลีเฟียน เพราะผมเพิ่งไปเปลี่ยนมาเว้ย ใช่ เพราะไอ name tag เนี่ย ตอนแรกผมไม่คิดอยู่ ผมจะไปหา name tag มาจากไหนวะ สุดท้ายผมเลยได้ name tag จากคนขายของ ใช่ คนขายของมันขาย name tag นะ มันจะขายทำไมไม่รู้เหมือนกัน ทั้งที่โปเกมอนก็ตั้งชื่อได้อะ <laughs> เฮ้ย มันไม่มีอะไรเลยครับท่านผู้ชม โลกนี้มันช่างว่างเปล่า โอเค เดี๋ยวเป็นว่าคราวนี้เร่ง ทำสคริปต์เร่งเวลาจริงๆแล้ว จะได้ไม่เสียเวลา เฮ้ย เจอแล้ว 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 นี่ไง เอ๊ะ ทำไมหน้าตาคุ้นๆวะ ใช่ไหมวะ ท่านผู้ชมม่อนใช่ไหม คิดไปเองอ่ะ มันไม่น่าใช่หรอกมั้ง โอเค เอ้า สวาปหมดเหรอ โอ้ สวยไง สวาปหมด ท่านผู้ชม สวาปหมด สวยแล้ว สวยจริง ผมไม่ได้พูดเล่น สวยจริงๆ สวาปหมด โห ผมไม่ตั้งเล่นเยอะเกินอ่ะดิ สวยเลยไงท่านผู้ชม โอ้โห เดี๋ยวเซฟพิกัดตรงนี้ก่อนขอแคปหน้าจอก่อน อ่ะ อย่างน้อยก็ได้มาได้เว้ย ใช่แล้วจะ save ทำไมเนี่ยความจริงผมก็ cap หน้าจอผมก็บันทึกหน้าจอไว้ผมก็ค่อยแบบกดเลิกอัดแล้วค่อยกลับมาดูก็ได้นี่หว่าเฮ้ยช่างมัน เอาเป็นว่า cap ไว้ดีกว่านะจะได้แบบไม่ต้องกดเลิกอัด ทำไมกันไม่รู้ แล้วก็คือเวลตอนนี้คือหายไปเยอะมากครับเวลทันเหลือแค่29จาก50ไม่ดิน่าจะ60อะเกือบ60อะ part ที่แล้วอะ เหลือแค่เนี้ย คิดแล้วกันว่าผม enchant ไปเยอะขนาดไหน ใช่ ดีขนาดไหนมี enchant เกาะด้วยเอาจริงผมน่าจะครับเกาะเพชรได้เกือบครบทุกเซตแล้วเหลือแค่แบบ ครับเกาะกับกางเกงได้น่าเหลือแค่รองเท้าอ่ะกับหมวกอ่ะ ไม่ดิน่าจะแบบเหลือแค่รองเท้าอย่างเดียวอ่ะเกาะเพชรผมเนี่ยครับได้ครบเซตอ่ะ แต่ว่าถามว่าทำไหมไม่ทำหรอกผมจะทำไปทำไมผมไม่ได้ไปตีกับใครซะหน่อย เอ้ยนี่ไงนั่นไงเรือท่านผู้ชม อย่าตายนะผมขี้เกียจวิ่งไม่ใช่อะไรเว้ยเพราะบางทีผมใช้ Ender Pearl warp เอามันไกล ใช่มันไกล เอ๊ะเอาจริงนะ ครับเอาตัวนี้เลยไหมครับได้นะเว้ยครับได้ครับได้ ไม่ยากเว้ยเราก็แค่ต้องมีไอหินเนี่ยแหละเราก็ขุดหินนี้ก็น่าจะได้นะแล้วก็เอามาเผาใช่ไหมหรือมันต้องไม่เผาวะไม่รู้ดิแต่ถ้าจะเผาก็ นั่นแหละ หินผมอยู่ตรงนู้นน่ะ <laughs> ผมต่อไปแล้ว เฮ้ย โอ้พี่ อย่าเพิ่งตีผมนะพี่ ยอมหักหลบให้เลย กลัวพี่แกตี แบบว่าเอ้านี่เรามองหน้าเหรอมองหน้าเลี่ยงแบบเรียบร้อยเลย มองต่ำแบบนี้ ตัวนี้มัน ไล่ต่อย ตกตายลงเดอะวอยอ๋อแล้วเนี่ยใครโทรมาวะตอนนี้เพื่อนให้โทรมาวางสายกัน ในขณะที่ทุกคนเล่น99คืนในอะไรสักอย่างผมก็ไม่รู้เหมือนผมไม่เคยเล่นเนี่ยอันนี้เราบอกอะ ผมเป็นคนเดียวที่เล่น Minecraft ใช่ โอ้เฮ้ยโล่อยู่ไหนวะสวยละลืมโล่แป๊บนึงนะ ผมไม่มีโล่เหมือนขาดขาไปข้างหนึ่ง มา โอ้ย เยี่ยมไปเลย เนี่ยความจริงเราใช้นี่ก็ได้นี่วะโอ้ยโดนยิง ยิงนัดโอ้ยใจเย็นโอ้ยเฮ้ยอะไรวะเนี่ยผมไม่ใช่แล้ว มันแม่งไงวะ อ๋อมันวับไปตรงนั้นไงยิงธนูใส่ได้ไหม ไม่ได้วะ มันแพรี่ธนูผม แป๊บหนึ่งนะ อยากรู้ว่ามันคาบได้ไหม โอ้ย อะไรวะเนี่ย โอ้ยโยนเยอะสุดเลย ผมไม่ติดไฟซะด้วยเนี่ย โอ้โหเจ็บ แล้วแบบ ตายไม่ได้แล้วผู้ชม ห้ามตาย ใช่ ไม่ใช่ challenge แค่ห้ามตาย ดูสิ ไอ้บล็อกเนี่ยครับได้ไหม ไม่ได้ ใช่ไหมไม่ได้วะ <gasps> โอ้ shit <coughs> งั้นเดี๋ยวผม ขอลงไปแป๊บหนึ่ง อยากรู้ไอ้นี่มันเอาไปทำเป็นอะไรได้ไหม โอ้ย คอรัสฟุตเนี่ย เป็นสีม่วงเอาไปย่อยเป็นสีได้ไหม โอ้โหเอาไปย่อยเป็นสีก็ไม่ได้อีกโอเคงั้นช่างมันเถอะผมว่าผมก็ต้องแบบไอ้นี่เอาแล้ว นี่นะผมมีถังน้ำไหม ถ้าแบบผมจะแบบ โดดลงมาอะไรเงี้ยผมต้องมีถังน้ำนะเว้ย โอเคมีอยู่อะ เผื่อแบบเผื่อ ไว้ก่อน โอ้ยโอ้ยโอ้ยแป๊บนึงนะไอ้ก้อนนั้นอยู่ไหนแล้วเมื่อกี้ผมต้องตบมัน มันจะได้ไม่โดนผมเว้ยต้องตบออก ต้องปัดทิ้ง โอ้โหเฮ้ยปากกออีกแล้ว กดกระโดดไม่ติดแป๊บนึงอ่ะอยู่ตรงนี้นะครับนะแล้วกระโดดมาโดดมา โดดไป โดดต่อไป โดด โดด ชืบ อย่างน้อยเว้ยตรงนี้ก็มีเรืออย่างนั้นผมจะไป เอาเรือแล้วก็เอา ELYTRA แล้วก็รีบหนีโอ้ย โอ้ย โหย โหย ไปขึ้นไปขึ้นไปเร็วๆขึ้นไป เกะกะไอ้นี่ฟาดฟาดฟาดทิ้งเลย โอ้ย ไม่มีตามมาใช่ไหมโอเค ขึ้นไปต่อ เอ้ยนี่เจอกล่องแล้ว อืดค่อยๆขึ้นไปโอ้ยหมดแรงก่อนนี่ไงมีแรงผลักดัน มีแรงผลักดันมาแล้ว โอ้ย โอ้ยตีลูกกลมๆไม่โดนเฮ้ย ผมตีลูกกลมไม่โดนอ่ะ แล้วนี่ผมก็กำลังจะตาย แป๊บนึง ด้านหลังก็มีวะเนี่ย มันคงไม่โค้งมาผมใช่ไหมลูกกลมๆอ่ะ เอ้ย หมดความหวังนั่งน้ำตาลินข้าวปลาไม่กิน เอ้ยหมกเพชรโอ้โหคุ้มไหมเนี่ย ไอ้นี่มันคือ Curse of Bending Projectile Project กับอันเมื่อกี้ใส่ไปเลยกัน <laughs> โอเคแล้วครับผมได้หมวกต้องคำสาปที่ใส่ไม่สามารถถอดได้ เยี่ยม เอ้า มันไม่ได้มาเป็นนี่เหรอวะ <laughs> ผมนึกว่ามันจะมาเป็นไอ้เนี่ยโอ้เยี่ยมเลย อ่ะงั้นลาก่อย ขอแรงผลักดันหน่อย โอเคโอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ยเรืออยู่ไหนเรืออยู่ทางไหน เรืออยู่ทางนู้นไป แป๊บนึงนะ8 วิโอเค ตรงนี้น่าจะไม่มีอะไรแล้วหรือเปล่าไม่ใช่ ตรงนี้ไม่มีแน่ผมจำได้ว่าไม่มี ตรงนั้นก็ไม่น่ามี มันจะมีแค่เสาแบบนี้เว้ยที่มันจะมี เอ๊ะแต่ว่าคราวที่แล้วผมก็เจออย่างนี้แต่มันไม่มีอะไรเลย แต่ว่ายังไงครับเป้าหมายของเราคือเรือ เพราะฉะนั้น ไปค่อยๆกระดึบไป ผมว่าบล็อกคงจะพอใช่ไหมถ้าบล็อกไม่พอบล็อกเหล็กกับบล็อก obsidian ก็คงเป็นทางออกสุดท้าย ไม่หรอกนะผมก็แค่ไม่อยากหรอก ผมก็แค่แบบขุดบล็อกที่มันอยู่ใต้เท้าผมนี่แหละ ท่านผู้ชม ผมได้มาแล้ว ปีก ใช่ แต่ว่าผมก็ยังบินแบบโลดแล่นแบบนั้นไม่ได้เหมือนเดิมเพราะว่าผมไม่มี ไอ ไม่เรียกว่าอะไรวะ torch เอ้ยไม่ใช่ torch ดิ ผมไม่มี firework ใช่ ผมไม่มีพลุ มา Curse of Bending ช่างมาเถอะ สาบก็สาบแค่ตรงหัว อย่าสาบตัวก็พอแล้ว โหแล้ว shulker box คือแบบกันเต็มอะ อีกนิดนึง ไป ใกล้ถึงแล้วใกล้ถึงแล้ว มา ไปด้านล่างเราก็ต้องสู้กับไอ้ shulker box นี่อีกรอบ ใช่ มันยังหมด มันยังมีด้านล่างอีก <coughs> มันไปต่อบล็อกขึ้นทำไมเนี่ย ต่อบล็อกเร็วเกิน เยี่ยมไปเลย ผมกลัวผมตกไปแล้วเจ็บอะ เพราะฉะนั้น ก็ต้องลงทางนี้แหละ ถ้าไม่อยากเจ็บอะ วิ่โอ้ย stealth ภารกิจลอบเร้น ไม่เห็น <laughs> ไม่เห็นก็บ้าแหละ โอเค มียาฮิว มา จะได้เฟี้ยวฟ้าวต่อ พูดเล่นนะ หลีกทางไปซะ นี่ไง ผมได้มาแล้ว ELYTRA โอ้โหสักที เยี่ยม แต่แป๊บนึงนะ ขอถ่ายปกแป๊บนึง นี่ ขอเอาช็อตนี้ไปทำปกคลิปแป๊บ โอเค ถ่ายรูปปกเสร็จแล้ว มา เอามาเลย นี่ ปีก ELYTRA ครับ ในสุดเราก็ได้มาสักที โอ้โหไปไปไปเอาไปเลย เอาทิ้งไป แต่ว่าเสียดายนะ มันเป็นเกาะไอ้นี่เอง มันเป็น protection อะเอาเป็นว่าเก็บมาก่อนก็ได้ เผื่อได้ใช้ โอ้โห เหล็กจำนวนมหาศาลนะ เก็บไปก็ได้วะ โอ้โห efficiency unbreaking โอ้โห mending fortune 3 unbreaking 4 unbreaking โอ้โห ของโคตรดี แล้ว efficiency 5โอ้โห ดีกว่านี่อีกอะ หมวกอะไรเนี่ย โอเค หมวกอันนี้กาก เอาโยนทิ้งไป เอาเหล็กอันนี้มาด้วย เก็บมาแล้วใช่ไหมโอเค โอ้โห โคตรคุ้มเลย โคตรคุ้มเลย คุ้มจริงๆ มา แล้วก็ได้ปีกมาแล้วเป็นปีกดินซะด้วยนะ เพราะเราใส่ผ้าคลุมที่เป็นดินเว้ย สังเกตไหม ผ้าคลุมของผมอ่ะ เออ ใช่ เอาหน้าไหนก็มา เอาไปด้วยแล้วกัน เออ แล้วก็จะมีไอ้นั่นด้วยนะเว้ย ไอ้หัว มังกรอ่ะ อยู่หน้าเรือ เก็บไปหน่อยแล้วกันนะ ชืบมันคงไม่ร่วงใช่ไหม ไม่เหลือ ผมว่าไม่เหลือ เพราะฉะนั้น จึบอะชึบ อะชึบขอเอาหัวมังกรไปประดับบ้านหน่อยนะครับนะ ไม่รู้หรือเปล่าได้สร้างด้วยเนี่ย ยังไม่รู้เลยได้สร้างบ้านหรือเปล่า แต่ว่าเก็บไว้ก่อนก็ดีเหมือนกันใช่ถือว่าเป็นอนุสาวรีย์ส่วนไข่มังกรก็หายสาบสูญไปแล้วอ่ะคือผมไปลองดูในคลิปเว้ยที่มันผมลองดูตามเส้นมันอ่ะ คือมันน่าจะไปตรงนั้นนะแต่ผมหาไม่เจอ งงกันว่ามันไปไหน มา นี่ ได้แล้วเราก็ได้ทั้งปีกอะไรท่าเอาถอดไม่ได้ <laughs> ว่าจะใส่ให้มันเก๋ไก๋ซะหน่อย โดนคำสาปของหมวกซะเยี่ยม ช่างมาเถอะ นี่แล้วตอนนี้คือแบบเราเป็นนักรบเกาะเพชรซะแล้ว เพชรไปครึ่งตัว ใช่ อีกครึ่งตัวเขาหามาใส่ได้กางเกงแตกปะเนี่ย หรือเปล่า อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่ เดี๋ยวเวลาโบยบิน โบยบินดั่งปักษา แป๊บนึงมันติดไอ้นี่อยู่ นี่ นี่เขาเรียบท่าอย่างหล่อเท่ โอ้ย ไปดิ ลองขึ้นไปดูด้านบนมีอะไรเปล่า โอ้โหตายผมก็ไม่เสียใจได้ ผมคุ้มแหละ ผมบอกเลย โอ้ย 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 ไงยิงให้ตายเลยวะเออ แต่ก็ช่างมันเถอะใครสนเพราะผมได้มาแล้ว ELYTRA ในกำมือ แต่ว่าความคงทนเมื่อกี้อาจจะลดไปนิดหนึ่งเพราะผมโดนต่อยไปหลายหมัดเลย ใช่ไหมลดไปนิดหนึ่งโอเคไม่เป็นไร นี่เกิดอยู่ตรงไหนเนี่ย ดีนะ อ๋อให้เดานะ ในถ้ำหรือเปล่า อ๋อไม่ใช่ ตรงนี้ ว่าแต่เดินทำไมเดินไม่ได้ What อ๋อนี่ไงเดินนั่นแหละไม่ได้บัก นี่ แต่ว่าผมก็ได้ปีก ELYTRA นะครับ ตอนนี้ท่านผู้ชม ถือว่า mission complete นี่เวลาโบยบิน ดังปักษา หาที่บินเล่นแป๊บนึงนะ คนมันเห่อขอเห่อหน่อยแล้วกันนะ แต่ว่าถ้าถามว่าซ่อมไหม ผมว่าผมก็ไม่คงจะได้ใช้จนมันแตกหรอก ใช่ แต่ว่าเดี๋ยวไปหาทำพลุมาใช้เนี่ยเพราะตอนนี้ผมก็มีกระดาษแล้ว ขาดแค่ ender pearl ขาดแค่ gunpowder โอ้ย บินมันๆ ผมบอกเลย นี่ เดี๋ยวผมจะทำฟาร์ม ender pearl เลยเนี่ยเอ้ยไม่ใช่ดิ ทำฟาร์ม gunpowder แต่ว่าโอเค เมื่อกี้กระตุกอะกระตุกให้น้อย สงสัย speed ตก โอเค ผมว่า part นี้ก็เท่านี้กันนะครับนะ เอาไว้เจอกันใหม่ part หน้านะครับนะ